สวัสดีครับผม เปิดกล่องลุ้นการ์ดวันนี้นะครับ ก็คือกล่อง Topps Pearl UEFA Champions League ปี 2021-22 นะครับ ก่อนที่จะไปเปิดนะครับ ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards แล้วก็ร้าน Shopee นะครับ รายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับ มีลิงก์แปะอยู่เนาะ มาดูที่ตัวกล่องกันเลย กล่องนี้ก็ราคาประมาณตอนนี้นะครับ น่าจะ 12,000 13,000 อ่ะ แล้วแต่จะหาได้นะ ถือว่าเป็นกล่องแพงนะ ไม่อยากทำร้ายกล่องนะ โอเค มาแล้ว มีการ์ด 10 ใบต่อกล่องเนาะ 1 ใบรันแล้วก็ 1 ลายเซ็นนะ ทีนี้ อ๋อ มันเป็นลายกล่อง มันเป็นอะไรวะเนี่ย เป็นลายกล่องนะ เปิดละ นี่ ข้างในก็ 10 ใบ 10 ใบ ตกใบละกล่องประมาณพัน 12,000 13,000 ตกใบละ 1,200 ผมจะทำยังไงไม่ให้มันเห็นดีวะ เดี๋ยว 10 ใบการ์ดมันจะหนานะ น่าจะ 130 pt นะ ตัดละ นี่ เซมต้องอยู่ ข้างหลังวะ เดี๋ยวใบแรกเราดูกันเลยเนาะ หรือว่าไม่ดูลุ้นวะ หรือว่าลุ้นวะ ผมใส่อย่างนี้ก็ได้นะเนี่ย ใส่แบบ ปิดไว้อะ ลุ้นเลยลุ้นลุ้นลุ้น อย่างเงี้ยปิดมุมกล้องด้วย ช้าหน่อยนะ 10 ใบ แต่ต้องละเอียดหน่อย <laughs> การ์ด กล่องนี่ถือว่าแพงที่ผมเคยเปิดเลยนะ แค่เบสก็ยังต้องลุ้นนะ ครับ ใบแรกนะ ดูหัวมันเลย หัว Pearl หัวแบบนี้ ลูกากูแน่เลย แน่ ลูกากู base อันนี้ sleeve ต้องเป็น thick sleeve นะ ที่เป็นใหญ่ๆ คือ sleeve มันจะมี sleeve ธรรมดากับ thick sleeve คือถ้ามันไม่ใช่การ์ดธรรมดาเราก็ใช้ thick sleeve ไปก่อน ใส่ได้นี่ thick sleeve นะ ใบที่2เราต้องดึงให้มันช้า มัน10 ใบ อ๋อ ใบที่2นะ <laughs> ยังอ่านไม่ออก ดูหัวดีกว่า ไม่ใช่ตำนาน The Boy แน่ๆ ไม่ใช่หรอ The Boy เออใช่ เออจำหัวทองทองเนี่ย เควิน The Boy แมนซิตี้นะ สีมันโทนเดียวกับกล่องเลยอะ ดึงเกมหน่อย ใบที่3 สีแบบนี้มัน เอ๊ะ ใครวะ เซบาสเตียน ฮอลเลอร์ อาแจ็คนะ ใบที่4ยังดูฟันได เราคงไม่ได้ลายเซ็นนักเตะพวกนี้มั้ง มันคงไม่ออกซ้ำกันหรอกมั้ง ต้องเป็นคนอื่น ใบที่5 legend ตำนานมาเว้ย ตำนานอ่ะ พอสโคไป ไม่ใช่ละ ฟิโก้เหรอ ซาวี่นะ สงสัยไม่พอว่ะ ใบที่6ลุ้นหน่อย ตำนานอีกแล้ว เพราะ แอนดี้โค แน่ แอนดี้โค คือเพราะว่าตำนานมัน มีไม่กี่คนเนาะ มันก็จะพอเดาได้ ใกล้แล้วใกล้แล้วใกล้ถึงจุด เด็ดแล้ว เฮ้ย เห็นยังวะ หยิบมาเกิน ตำนานอีกแล้ว เฮ้ย แบบนี้ ใครวะชไมเคิลครับ ปีเตอร์ชไมเคิล ได้แมนยู2ใบแล้วเว้ย พอสโคมาอีกใบนึงนะแจ่มเลย อันนี้เห็นแบบ ลูกกี้เอารันแล้วรันมาแล้วเออว่ะมันจะรันแล้วก็เซ็นนะ ลูกกี้ทับอะไรวะเมื่อกี้ ทับ25เฮ้ยทับต่ำด้วยลูกกี้ตัวบาซ่าไป ใช่ไหมเดี๋ยวนะ ลิเวอร์พูล โอ้มันมีตัวเดียวเชื่อผมจำไม่ได้แล้วเปิดเลย เอ้าลายเซ็นเฉย โอ้คอร์เนอร์ แบรดลีย์ RC ลิเวอร์พูล คิดว่าใบรันจะมาก่อนนะเป็น ลายเซ็นเลยทับ25คอร์เนอร์แบรดลีย์ ได้ลิเวอร์พูล อันนี้ก็ต้องเป็นใบรันนะ ลายเซ็นมันออกอะ โอ้รันอย่างไกลเลยทับ99โอ้ยสีเขียวทีมอะไรวะดอร์ทมุนด์ ลุ้นฮาแลนด์เว้ย ได้ลุ้นฮาแลนด์ หัวดูหัวคนโอ้ไม่ใช่ละ จูดจูดแน่ จูด จูดจูดไหมก็ยังดีปะแต่ว่ารันสูงไปหน่อยแต่ก็ดีอ่ะดีเลยอ่ะ โคตรดีอ่ะ <laughs> จูด โอเค โอเคเลย อันนี้เป็นเบสธรรมดาเนาะใบสุดท้าย ลูกี้ เอ้าแมนซิตี้มันลูกี้มันเป็นพาลเมอร์หรือเปล่า อ่ะ ไม่ใช่เลียมดีแรปโอ้ จบแล้วนี่10ใบการ์ด10ใบเนาะก็ ลายเซ็นเป็นแบตเตอรี่ RC ด้วย รันผมเป็นจูดแต่ว่าทับ99นะวันนี้ก็ โอเคนะครับ ก่อนจะไปก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับซื้อการ์ดได้ที่เพจ Facebook Ing's Cards แล้วก็ร้าน Shopee นะครับรายละเอียดด้านล่างคลิปนะครับมีลิงก์แปะอยู่วันนี้ก็ขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม